อ่ะครับนะวันนี้ โอ้ผมแบงค์มะพร้าวปั่นเทพนะวันนี้ผมก็อยู่ที่ตลาดวีมาร์เก็ตนะเพื่อนๆอันนี้ก็จะรวม ผู้ชายขายน้ำในตลาดวีมาร์เก็ตนะครับ
เฮ้ย ชายขายน้ำด้วย
เฮ้ยกล้องจับกูดิ เฮ้ย ขายอะไรวะยัดเข้
กาแฟเช่ครับผม
กาแฟยัดเข้นะ มึงรู้จักไหม
รู้จัก
กูยังไม่ถาม
ไม่ทำอะไรกันอ่ะ
เฮ้ยมาจากไหนเนี่ยพี่
ไม่ทำอะไรกันอ่ะ
เขารวมผู้ชายขายน้ำพี่ขายน้ำอะไร
ขายไก่ขายไก่ขายไก่
ไก่ยัดเข้ อันนี้ไก่นะ อันนี้เพื่อนๆอันนี้ขายไก่นะไก่อะไรพี่
อะไรนะ
ไก่อะไรครับ
ไก่อบถังเว้ย
ไก่ฟังพี่เชิญพี่โน่นนะครับเขารวมพลคนขายน้ำเขารวมพลคนขายน้ำเขารวมพลคนขายน้ำนะครับพี่
แล้วกู
ครับ
จำเป็นแล้วตั้งแต่ วันนี้ เมื่อคนคนนี้ ไม่เป็นที่ต้องการ หมดหน้าที่แล้วตัวประกอบ
ไม่เป็นไรฮะโอเค
อย่างฉั
ยัดเข้ขายอะไร
น เมื่อ
โคกเย็ดเค
เฮ้ย
แก
มึงระวังเจอตัวจริงนะเว้ย
โดนปะล่ะ
เฮ้ยพี่มา
อยากจะเจอเหมือนกัน
กล้องมึงสาดมุมนี้ดิ โอเคขายอะไร
ตาลสดเย็ดเท่
เฮ้ยขายมานานยังเนี่ย
โอ้ย3-4 ปีแล้วพี่
3-4 ปีแม่งดูท่าเท่เลยรู้จักไหม
รู้
กูยังไม่ถาม
เอาเหรอ
รู้จักไหมเนี่ย
รู้
ใคร
แบงค์มะพร้าวปั่น
เย็ดเคเฮ้ยขายอะไรวะ ขายน้ำอ้อยเฮ้ยสดเปล่า
สดมากเย็ดเค
จากลำเลย จากลำเลยเหรอ
จากลำ
มึงยุ่งอะไรเขา
เฮ้ย เฮ้ยนั่นไก่เหรอ
มึงยุ่งอะไรเขา
เฮ้ยขายอะไรวะ
ไอ้ผมให้มึงยุ่งอะไรเขา
ขายอะไรเนี่ย
ชาไข่มุกมาตูม
ขายน้ำ
ชาไข่มุกนะครับ
กูขาย
ขายกี่ปีแล้ว
อะไรวะ
นานแล้วแหละได้ประมาณ2 วัน
อันนี้นานแล้วนะครับนานแล้ว 2 วัน
ไอ้ยาบ้าผสมชามก
โอเค ขายมา2 ปี
2 วัน
เฮ้ย2 วัน
นานแล้ว
โอเคนะ
เฮ้ยกูมีช้างด้วย มีม้าด้วย
มีช้างมีม้า
ขอไม่
โอ้พี่แสดงว่าขายมานานแล้วนะพี่
อาชาลีโอสิงกูมี
โอเค โอเคนะเดี๋ยวยังไงผมจะถาม concept ในคนนี้ นี่ location หรือว่าเอกลักษณ์ฮะ
ฮะ
มันเป็นเอกลักษณ์
ใช่ครับนี่คือเอกลักษณ์ของผมนี่คืออุปกรณ์ทำมาหากินของผมในตลาดนี้
โอเคงั้น
เย้เท
เย็ดเค นะอันนี้ก็ เฮ้ยพี่ไม่กินนะครับพี่
เฮ้ยอะไรวะ อ๋อไม่มีเหรอ
เราอย่าตามดิ เฮ้ยพี่โทษทีนะครับพี่ ผมไม่ได้พาดพิงพี่นะครับเฮ้ยอย่ามองดิอันนี้ยังไม่มีพี่
เฮ้ยคำว่ายัดเคใครก็พูดได้
โอเค
เฉยอ่ะ
อันนี้พวกเราก็มีกันหนึ่งน้ำ
แหมหาเรื่องให้ตกใจ
โหเย็ดเค
โคเกตเคสองน้ำแกแพ้เคสาม
กาแฟเย็ดเค น้ำตาลสดเย็ดเค
ตอบกัน ตอบนี่ดิ
น้ำตาลสดเย็ดเค
นี่
มะพร้าวแบงค์มะพร้าวปั่นเย็ดเค
โอเค อันนี้ก็
น้ำตาลสดเย็ดเค
น้ำตาลสดอันนี้ก็ น้ำอ้อยสดนะสดจากลำนะ อันนี้เฮ้ย
ชาไข่มุก
ชาไข่มุกนี่เย็ดเก๊
เย็ด เย็ดเย็ดเย็ดเหี้ย
ไอ้เย็ดเกี้ย1 2 3 4 5 6 6น้ำเนี่ยกูอยากจะบอกว่าอยากจะฝากอะไรกับ พ่อค้าที่หน้าตาดีอยากจะมาขายในวีมาร์เก็ตหรือเปล่า เอาคนแรก
คือว่า พอแล้วครับแค่นี้พอ
แค่นี้พอมึงก็
แค่นี้กูก็จะไม่มีแดกแล้ว
<laughs> แค่นี้ก็ ว่าไงครับพี่ เฮ้ยกาแฟ
กาแฟครับ
แค่นี้อยู่ได้ไหม
อยู่ได้ครับ
ขายวันหนึ่งนี่กี่แก้ว
ก็300-400 แก้วอ่ะ
300-400 แก้วโอ้โหแม่งมึงไปขายสองเดือนมึงเอากลับบ้านไปเลยนะ สำหรับผมก็ไม่ต้องอธิบายนะมันละ700 แก้วนะ รับไหวไหม700 แก้ว ลาดมะพร้าวอยู่ไหม
แรงสู้ไม่ได้
นี่กระติ
ไม่ไหวนะบอกว่า
กนี่กระติกนี่วันละ 500 แก้วอีกต่างหาก
อันนี้มันละเท่าไหร่เนี่ย
500 แก้วไป
500 แก้วนะเพื่อนๆอ่ะอันนั้นเฮ้ย
เดี๋ยวมาอีก
อันนี้มันน้ำอ้อยสดจากลำนะเพื่อนๆสดจริงหรือเปล่า สดแม่งพกมาวันหนึ่ง 70 ลำ
อ๋อโดนร้องได้ด้วย
นี่กระติกนี่
อันนี้ขาย 2 วัน
ขาย2 วันขายได้วันละ40,000 แก้ว
40,000 แก้วโอ้โห เดือนนึงไม่ขายเลยนะ
2 วันแล้วก็นอนยาวเลย
โอ้ยเก้ขายได้สุดยอดมากนะโอเควันนี้พวกเราอยากจะฝากอะไรกับเพื่อนๆที่ดูกันคลิปนี้ก็ฝากกด subscribe ของพวกเราด้วยนะครับถ้าใครอยากน้ำขั้นเทพก็มาที่ตลาดวีมาร์เก็ตของพวกเรานะครับวันนี้ต้อง
เทพแล้ว
โอเคบาย